สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจมาแจกสูตรเมนู ผัดกะเพราหอยแมลงภู่ที่หอยแมลงภู่เนี่ยตัวใหญ่ตักทานเต็มคำฟินๆกันเลยค่ะ รสชาติผัดกะเพราก็กลมกล่อมเผ็ดร้อนกันเลยทีเดียว ขั้นตอนการทำก็ง่ายแสนจะง่าย เจว่าอย่ารอช้ามาเตรียมวัตถุดิบไปพร้อมเจแล้วลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะนำใบกะเพรามาเด็ดเอาเฉพาะในส่วนของใบออกจนหมดต้นเลย สรรพคุณของใบกะเพราเนี่ยจะช่วยขับลมในกระเพาะและลดอาการจุกเสียดแน่นท้องค่ะ เมื่อเด็ดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไปตามด้วยพริกจินดาแดง โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ ใครที่ชอบผัดกะเพราเผ็ดแซ่บเนี่ยก็สามารถเพิ่มพริกได้เลยนะ แต่เจไม่สู้ความแซ่บก็ขอพริกแค่นี้พอค่ะ เมื่อหยาบดีก็นำไปพักไว้ ต่อไปมาขั้นตอนการทำผัดกะเพราหอยแมงภู่ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราได้โขลกเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมกันสักหน่อย ขั้นตอนนี้อาจจะจามกันสักเล็กน้อย เพราะกลิ่นหอมๆที่ลอยเข้าจมูกค่ะ ผัดให้กระเทียมมีสีเหลืองและให้พริกแตกมัน เมื่อได้ที่ก็ใส่เนื้อหอยแมลงภู่ลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า1ถ้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมไม่ไหวค่ะ น่าทานมาก ใส่ใบกะเพราที่เราได้เด็ดเตรียมไว้ลงไป แล้วผัดให้ใบกะเพราเนี่ยพอสลดตัวค่ะ จริงๆ หอยแมลงภู่ก็มีประโยชน์นะคะทุกคน เพราะเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุเลยก็ว่าได้ และช่วยป้องกันโรคต่างๆ อาทิเช่นโรคโลหิตจาง โรคเหน็บชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า ไม่ทานก็ไม่ได้แล้วนะคะ จุดนี้ เจทำไปก็ท้องร้องหิวตามไปด้วยค่ะ สูตรของเจเนี่ยทำตามกันได้นะทุกคน จะทำกินในบ้านหรือจะทำขายก็ดีเลิศแน่นอนค่ะ เมื่อผัดเสร็จแล้วก็ตักใส่จาน จานนี้เจ๊บอกได้เลยว่าหอยแมลงภู่เน้นๆ ตักทานเต็มคำ คำไหนก็ฟินทุกคำแน่นอนค่ะ อีกทั้งเมนูผัดกะเพราหอยแมลงภู่เนี่ยยังเป็นเมนูกับแกล้มชั้นดีเลยล่ะค่ะ สาเจเนี่ยชอบให้เจทำเป็นประจำเลย หรือจะทำทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะ บอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่เลิศ ทำเองก็ง่ายวัตถุดิบก็น้อยไม่ยุ่งยากเลยล่ะค่ะ สีสันเอยกลิ่นเอยคือมันดีไม่ไหว ยังไงก็จัดตามเจกันได้เลยนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ